นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการจูนจิตดึงจิตเชื่อมจิตให้ได้เพราะว่าจิตของเราอาจจะไม่เคยทำงานออกมาเลยแต่พอมาอยู่ตรงนี้อาจารย์จะช่วยด้วยสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวเราครูบาอาจารย์ฟ้าดินที่เปิดทางท่านก็ช่วยด้วยการดูดก็เลยแรงพอแรงขึ้นการเชื่อมจิตของเราก็จะเชื่อมได้ง่ายจากคนที่ไม่เคยฝึกมาฝึกกับอาจารย์เชื่อมจิตได้ง่ายอาจารย์ถึงบอกว่าแต่ละคนไม่ต้องกังวลเพราะว่าเวลามาฝึกกับอาจารย์น่ะอาจารย์จะเชื่อมจิตให้การฝึกจะไปเร็วไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมจะไปได้ไหมตัดตัวนี้ออกไปเพราะว่า เราจะดึงของเก่าที่ของเรามีน่ะเอามาเชื่อมให้มันเร็วขึ้นไอ้สิ่งที่เราเห็นน่ะเพราะว่าเรามีของเก่าอยู่แล้วถ้าไม่มีของเก่าต่อให้ดึงยังไงคุณก็ฝึกไม่ได้มันจะต้องเริ่มฝึกนับใหม่นับหนึ่งใหม่เพราะบางคนมีนะไม่เคยสร้างบารมีตรงนี้มาต้องมานับหนึ่งใหม่นะการเห็นก็จะช้ากว่าเพื่อนความผิดพลาดก็จะช้ากว่าเพื่อนเพราะอะไรเพราะคุณไม่เคยสะสมมาเลยแต่ถ้าใครเคยสะสมมาการดึงจิตให้แป๊บเดียวมันได้เพราะอะไรเพราะคุณมีของเก่าอยู่แล้วการเชื่อมมันก็เชื่อมง่ายค่ะ ส่วนใหญ่ฟ้าดินก็จะดึงคนที่จะปฏิบัติบรรลุมาให้อาจารย์เป็นส่วนใหญ่เพื่อจะแนะนำแล้วก็ฝึกต่อไปให้เร็วคือไม่ช้าไม่งั้นมันจะช้าเพราะบางคนไปเสียเวลาคืออายุเกือบ60-70แล้วค่อยไปเจออาการเหล่านี้มันช้าเดี๋ยวนี้เขาฝึกเริ่มตั้งแต่เด็กอายุ4ขวบถึง10ขวบนี้เริ่มมีแล้วสมัยก่อนเด็กตั้งแต่อายุม.1 ก็มาฝึกกับอาจารย์แล้วค่ะมาฝึกจนถึงม.6 จบไปเขาเป็นอาจารย์แล้วเขาก็ไปช่วยคนได้อีกก็ไปต่อในที่ดีๆสมาธิกำลังจิตเขาก็ดีในการเรียนก็ได้คะแนนเยอะได้คะแนนดี การฝึกคำพูดคำจามันก็ ถือว่าเป็นคนที่มีหลักและมีปัญญาในการพูดคิดกระทำก็ไปได้ง่ายไปได้เร็วเพราะการฝึกสมาธิการสัมผัส เพราะว่ามาฝึกอาจารย์แค่3วันก็เห็นผีเลยค่ะเด็กเขาก็กลัวแต่ว่าอาจารย์ว่าอย่ากลัวเขากลับไปบ้านเขาเห็นผีนี่เดินห้อยหัวอยู่กระไดโหตอนแรกเขาตกใจนะเขาเล่าให้ฟังเขากลัวมากแต่เขาก็ทำตามอาจารย์แผ่เมตตากั้นใจเดินผ่าขึ้นไปแผ่เมตตาโอ้โหเก่งมากเด็กโอ้โหคนที่มาฝึกกับอาจารย์จนเก่งเลยนะแค่เด็กอายุ10เขาเรียก12เนาะเกือบ13เนาะที่ว่าจบม.1 แล้วก็ม.1 เนี่ยก็ไปต่อถึงม.6 นี่เริ่มจากน่าจะเริ่มจากอายุ13ปีมาฝึกกับอาจารย์ก็ถือว่าไปเร็วนะคะถือว่าเก่งมาก
ค่ะ
ขนาดเป็นเด็กนี่ขี่รถไปเจอผีแรกๆตกใจกลับย้อนมาหาอาจารย์อาจารย์ว่าทำไมไม่กลับบ้านกลับมาอีกทำไมเขาบอกว่าเขาเห็นผีเขากลัวไม่รู้จะทำไงผีกันไว้หมดก็เลยบอกว่าแผ่เมตตาให้เขาเขาก็เลยกลับไปถึงบ้านได้คือการที่เปิดจิตแล้วจะเริ่มเห็นเร็วอย่าตกใจแผ่เมตตาใช้กำลังใจคือแผ่เมตตาเป็นอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกหรืออาจจะฝึกมาน้อยแต่อยากทดสอบกำลังใจอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าเคยฝึกสมาธิมาอยู่ การดึงจิตจูนจิตมันเร็วมันเร็วมากมันเร็วกว่าแสงมันเร็วกว่าทุกอย่าง เพราะว่าถ้าจูนจิตได้แล้วเราก็ต้องไปฝึกจูนตัวเองให้มันติดให้มันติดดีกว่านี้คืออาจารย์จูนให้ส่วนหนึ่งแต่มันยังไม่ได้ติดแบบว่าติดสม่ำเสมอ คือจูนให้ก่อนจูนให้ก่อนมันเราไอ้เปิดไฟแช็กน่ะกำลังเปิดครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้ติดเลยเราต้องกด
ค่ะ
2-3 รอบมันถึงจะติดพอติดแล้วเป็นไฟเราก็ค่อย ไปใส่เทียนเนาะเทียนตรงนั้นก็คือเหมือนเรานั่นแหละเป็นเหมือนเราที่เราจะทำต่อให้มันต่อยอดไปได้คือ ให้มันเป็นไฟต่อยอดไปได้เป็นแสงสว่างให้คนอื่นต่อประมาณเนี้ยเพื่อให้คนที่เขาดูไฟให้มันมีความสว่างเกิดขึ้นคือเราต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ถ้าเราฝึกได้แล้วน่ะต้องช่วยเหลือคนอื่นได้ถ้าไม่ช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนเป็นอันดับต้นค่ะตรงเนี้ยถ้าเราฝึกได้แล้วมันไม่ยากถ้าใครฝึกเก่งๆอาจารย์จะไปเปิดทางให้สามารถช่วยคนอื่นได้แล้วก็ไปในภพภูมิต่างๆก็จะไปได้เลยทันทีอาจารย์จะเปิดให้อย่างหลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์มาก่อนค่ะ ที่เขาจะไปดูดวงเขายังไม่ได้มาขอเปิดทางกับอาจารย์แต่เขาไปดูโดนกรรมเลยนะคะกรรมย้อนเลยอาจารย์ก็ต้องบอกว่าต้องขอเปิดก่อนถ้าไม่ขอเปิด ถ้าอาจารย์ไม่ไปเปิดให้ก่อนหรือว่าคุณไปดูก่อนคุณดูได้ไหมดูได้แต่ว่ามันจะมีผลกรรมย้อนหนักแต่ถ้าอาจารย์ไปเปิดให้แล้วเขารู้ว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เวลาไปปั๊บเขารู้แล้วว่าเป็นศิษย์อาจารย์ไปถึงมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นสายของอาจารย์ที่เปิดให้ไปไหนมันก็จะง่ายขึ้นทุกพระองค์ก็จะรู้สายของอาจารย์เก๋นะสายของอันนี้นะเขารู้แล้วเขาจะเปิดให้เขาจะต้อนรับดีแต่ถ้าเป็นสายอื่นที่เข้าไปที่ไม่มีการเปิดทางให้การต้อนรับก็จะยากบางทีเราผ่านเข้าไปสวรรค์เขาจะมีประตูสวรรค์ก่อนเราจะเข้าไม่ได้ถ้าไม่ขออนุญาตแต่ถ้าอาจารย์เปิดให้แล้วคุณเข้าไปได้เลยไม่ต้องไปตรงที่หน้าปากทางเข้าคุณเข้าไปตรงที่คุณอยากไปได้เลยทันทีมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าฝึกกับสายอาจารย์คือมันมีการเปิดทางให้ด้วยมันจะเร็วมันจะง่ายกว่ากัน ค่ะก็ถือว่าฟ้าดินท่านโดนมาก็เพราะว่ามีบุญสัมพันธ์หรือว่า ท่านหรือแต่ละท่านนี่จะฝึกไปบรรลุตั้งใจเอานะตั้งใจฝึกให้มันเร็วก็จะได้ช่วยตัวเองไปช่วยคนอื่นได้ค่ะ อ่ะ